ครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวานผมพูดถึงเรื่องบ้านทรงโมเดิร์นหมาแหงนนะครับเรื่องราคาที่ต่างกันเรื่องทรงหลังคาเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวชี้วัดนะครับผมกับทรงอื่นๆนะครับผมวันนี้ผมจะพูดถึงทรงปั้นหยาบ้างนะครับผม คือทรงปั้นหยาก็เหมือนกันนะครับผม คือทรงหลังคานี่ก็ไม่ใช่เป็นตัวชี้วัดว่าบ้านหลังนั้นทรงปั้นหยาราคาต้องแพงกว่าหลังนี้เอาพื้นที่เท่ากันนะครับผมนะครับ คือเรื่องการใช้วัสดุมุงหลังคาตัวนี้ก็เป็นตัวแปรสำคัญเพราะว่า ทรงปั้นหยาเนี่ยใช้เมทัลชีทที่เป็นลอนสเปนก็ได้หรือเป็นเมทัลชีทธรรมดาก็ได้ใช้กระเบื้องลอนคู่ก็ได้นะครับผมนะครับราคาก็จะต่างกันแต่ถ้าเราจะเจาะลึกถึงขนาดนั้นคือมันอยู่ที่รายละเอียดวัสดุนะครับอย่างกระเบื้องซีแพคโมเนียกระเบื้องซีเมนต์เนี่ย ก็จะมีหลายเกรดหลายรุ่นเหมือนกันนะผมนะครับ อย่างหลังคาที่เป็น เซรามิกนะผมว่านั้นยิ่งราคาสูงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านทรงปั้นหยาก็จริงนะผมนะครับราคาถ้าหลังเท่ากันนะครับคือจะเอาแค่อย่างเดียวมาเป็นตัวชี้วัดว่าถูกแพงกว่ากันไม่ไม่ถูกนะครับมันหลายอย่างเลย แล้วตัววัสดุที่เราใช้ตกแต่งเหมือนกันนะครับอย่างอิฐเหมือนกันนะ บ้านทรงโมเดิร์นหมาแหงนทรงจั่วอะไรก็ตามแต่นะครับก็สามารถใช้อิฐประเภทเดียวกันกับทรงปั้นหยาได้เหมือนกันนะครับ ราคาตัวนี้นะผมราคาที่มันตัวแปรสำคัญนะมันจะใช้องค์ประกอบหลายๆอย่างมากนะครับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างของบ้านนะครับเลยทำให้ราคาบ้านเนี่ยต่างกันนะครับ คือบ้านบางทีเราคิดว่าบ้านทรงปั้นหยานะครับราคาต้องสูงกว่าบ้านทรงอื่นๆนะผมจริงๆก็ไม่ใช่แค่เรื่องตัวนี้ตัวเดียวนะครับมันอยู่ที่รายละเอียดหลายๆอย่างเลยนะครับที่ประกอบกับการสร้างบ้านนะครับกว่าบ้านเราจะแล้วเสร็จ พื้นที่บ้านเท่าๆกัน ทรงโมเดิร์นหมาแหงนราคาใกล้เคียงกันก็มีนะครับบางหลังแพงกว่าทรงปั้นหยาบางรุ่นนะครับบางหลังนะครับบางหลังนะ คืออันนี้เท่าที่ผมทำมานะครับอยู่แต่อุดรธานีเพราะว่าลักษณะงานบ้านๆนอกจากบ้านเป็นบ้านจัดสรรนะครับสเปคเดียวกันอย่างนั้นราคาก็จะใกล้เคียงกันนะครับผมนะครับแล้วเรื่องค่าแรงนะครับเรื่องค่าแรงพวกนี้เหมือนกันนะครับ คือต้นทุนไม่เท่ากันนะครับอันนี้ ว่ากันไม่ได้เลยนะครับผมคือบางท่านก็บอกว่าเอ๊ะมันมันน่าจะราคาเท่าๆกันหมดมันเป็นไปได้ยากนะครับนะครับเพราะว่าต้นทุนของผู้รับเหมาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับไม่เท่ากันนะครับยังไงราคาบ้านที่เราสร้างถึงแม้จะเป็นทรงเดียวกันลักษณะเดียวกันราคาย่อมแตกต่างกันเรื่องหลายๆองค์ประกอบนะครับผมขอบคุณมากนะครับ